บทอาขยานเรื่อง บทพากย์เอราวัณ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัดรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดนงโสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมายา จับระบำรำรายสายหาย ชำเลืองห่างตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเขตกุญชร ดังเวชยันอมรินทร์